ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ dmax นะครับสองตัวคันสีดำนะวันนี้ก็มาทำคอนเทนต์ให้นิดนึงนะครับใครชอบสีดำคันไหนรุ่นไหนนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับในส่วนสองคันนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วแหละสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูแล้วกันเนาะหรือคนที่อยากเห็นว่าความแตกต่างระหว่างตัว X Series หรือแม้กระทั่งตัวนี่ครับตัว Z นะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับบอกเลยว่าทั้งคู่นี้สามารถฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีเนาะลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้หรือลูกค้าที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับมีนบุรีเนาะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่ง อยู่แถวนี้นะครับเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับหรือเข้ามาจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมมีไฟแนนซ์นั่งรอทำเคสอยู่ที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดทั้งสองคันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของกระบะมือสองคัดเกตนะครับที่สภาพบอกเลยว่าโอ้โหนะสภาพป้ายแดงสุดวันนี้ก็มาทำคอนเทนต์ให้ดูนะครับระหว่างสองตัวนะครับ X Series กับตัว Z นะครับว่าแตกต่างอะไรยังไงนะครับรุ่นไหนอะไรเป็นยังไงวันนี้ได้คำตอบในคลิปนี้แน่นอนนะครับ มาครับเดี๋ยวมาชมในส่วนของ X Series ก่อนแล้วกันนะครับคันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาถ่ายเป็นคอนเทนต์ให้ดูนะครับตัว X Series เนาะมันจะเป็นในส่วนของตัวรุ่นพิเศษ นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นพิเศษนะครับจะไม่ใช่ตัวในในตาราง นะครับก็แยกออกมาในส่วนของชุดแต่งที่เป็นของ X Series ของแท้นะครับกับป้ายทะเบียนหกขอไข่ถอถุงหกสี่หนึ่งหนึ่งป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย นะครับนะคันนี้ก็ถือว่าสวยเลย นะครับชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ได้ในส่วนของ roll bar ด้านหลังนะครับนะนี่ครับของแท้ ล้อแม็กเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ สีดำล้วนแบบนี้นะครับตอนนี้ก็มาพร้อมกับยางนะครับของ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ครับล้อแม็กก็รอยปีนฟุตบาทไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของบันได เป็นสีดำแบบนี้ นะครับมันก็จะแตกต่างจากตัวของพวกตัว Z ตัว แซด พี ตัว M นะครับ ก็ตัวนี้เป็นออกสีเทาดำนะครับกระจกก็กระจกพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับสติกเกอร์ของแท้นะครับจากทาง X Series เนาะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์คาดนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกันศาสตร์ครบจบนะครับ roll bar ของแท้ นะครับมันก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะที่เป็นในส่วนของ X Series ถ้าจับนี่จะรู้เลยนะว่าของแท้นะครับและที่สำคัญล้อแม็กสวยทั้งสี่ล้อนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเค นะครับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับเลขไมล์หลักหมื่น นะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะผมลืมเกริ่นราคาเนาะนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หกหมื่น นะครับนั้นเลขไมล์หกหมื่นเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series นะครับคันนี้ฟรีดาวอยู่ที่ หมื่นสามพัน นะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะถือว่าสวยด้านในแจ่มเลยมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่ว่าต้องการแบบรถรถแต่งๆนะครับคันนี้จบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับ นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแค่เปลี่ยนถ้าอยากได้แบบความนิ่มนะ Profender ครับ ชุดชุดโปรใหญ่นะชุดโปรใหญ่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท นะครับจบเลย นะสำหรับคันนี้นะครับแต่โช้คเขาที่มาจากโรงงานก็ดีอยู่แล้วนะครับแอร์หลังมีมาให้นะครับสภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวยแล้วก็มีในส่วนของลำโพงนะครับซ้ายขวา มีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับด้านหลังก็ถือว่าสวยเลย นะครับโคมไฟด้านในนะซ่อนดำแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ของแท้นะครับ roll bar นะสวยๆนะทั้งในและนอก แล้วก็ในส่วนนี้ครับ นะ liner ก็เจ็บ ด้านหน้านะครับออปชั่นก็ไม่ได้ ถามว่าแตกต่างจากตัว แซด พี เยอะไหมก็ให้ถือว่ามันไม่ได้เหมือนตัวตัว M นะอ่า ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นพิเศษในของชุดแต่งเฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็นตัว M คือตัวท็อปเลย นะครับตัวท็อปในตารางนะครับนะอันนี้จะจะจะแยกออกมาเป็นในส่วนของคล้ายๆเหมือน จี อาร์ ถ้าเหมือนในส่วนของตัว revo เนาะก็มีในส่วนของ cruise control ล็อกความเร็วเหมือนกันนะครับหัวเกียร์เดียวกันกับ Mu X เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีในส่วนของตัวจับ ที่เป็นตัวเรดาร์ตรงนี้นะครับไม่มีในส่วนของตัวจับ รถออกจากนอกเลน นะครับแล้วก็ระบบแจ้งเตือนกันชนจะไม่มีให้ นะครับตัวนี้ก็ในส่วนของชุดแต่งภายในก็จะลงมาเป็นในส่วนของตัว X ทั้งหมดนะครับเบาะก็จะคาด นี่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับราคาป้ายแดงจะถูกกว่าในส่วนของตัว M อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษชุดแต่งออปชั่นเขาก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ก็จะเอาในส่วนคล้ายๆเหมือนของเอาตัว เอาตัวเอาตัว Z แล้วกันนะครับตัว Z เอามาแต่ง นะครับอันนี้คือ Isuzu Mu X ตัว X Series นะอ่า Isuzu Dmax นะครับตัว X Series นะเป็น Mu X แล้วนะครับตัว X Series นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ให้ให้ความรู้ไปด้วยนะครับไฟด้านหน้าก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านี่ตัว Z นะครับเหมือนกันเลยนะเหมือนกับตัว X Series เลยครับไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกัน ไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกนะ แอล อี ดี ชุดแต่งตรงนี้นะครับ เป็นอ่า Kevlar เหมือนกันอ่าในส่วนของ X Series ก็มีให้นะครับ นี่นะ Kevlar เหมือนกันเนาะแต่กระจังเขาจะแตกต่างนิดนึง นี่ครับ นะใครที่ไม่ชอบเลอะๆนะก็ตัว Z นะครับก็ถือว่าสวยเลยและที่สำคัญนะครับล้อแม็ก นี่จะออกเป็นในส่วนของ สีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนนะล้อแม็กเดียวกันนะครับทรงเดียวกัน เนาะแต่ตัวนี้ก็ได้เป็นยางของ Bridgestone เหมือนกันปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะบันได นะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็แตกต่างนิดนึงนะ Highlander นะตัวยกสูงตอนนั้นจะเขียนว่าเป็นตัว X นะครับเป็นตัว X แบบนี้ นะครับนะถือว่าสวยเลยแล้วก็สามเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ แล้วก็ไฟท้ายด้านหลังลงดำเหมือนกันนะครับนี่เหมือนกับที่ผมบอกเลยว่าเขาเอาตัว Z มามาแต่งนะ อ่าเอาตัว Z มาแต่ง นะครับ โดยรวมคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะผมขออนุญาตหา เล่าสเปคให้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ ราคา หกเก้าเก้า นะครับ ราคาห่างกันอยู่ อยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ปี ยี่สิบสอง แต่เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับนั้น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแปดพัน นะ ไม่ใช่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ออปชั่นภายในนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลย นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ราคาดีกว่าด้วย นะครับ นี่ตัวเบาะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว แอร์หลังมีมาให้นะครับ ลำโพงด้านบนก็มีมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับ แตกต่างกันเฉพาะชุดแต่งของแท้ในส่วนของ X Series แค่นั้น นะครับ นี่คือข้อดีของเขานะ และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction มีในส่วนของ Cruise Control เหมือนกัน หน้าจอเหมือนกันเลยพี่ นะครับ หัวเกียร์เดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็น Coolmax นะ ถ้าเป็น X Series มันจะเขียนตัว X ตรงนี้ นะครับ ด้านบนก็ถือว่าสวยเลย คันนี้เลขไมล์แค่หมื่นกับอีก แปดพัน พี่ เผลอๆเนี่ยน้อยกว่า test drive อีกนะ test drive เนี่ยไป สองสาม หมื่นเลยนะ นะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ ใครได้ไปยังไงก็คุ้มกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะ มาให้คำตอบกันว่า X Series นะครับ แล้วก็ตัว Z นะต่างกันยังไงนะครับนะ ก็ได้คำตอบแล้วเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะ พามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันว่าแตกต่างอะไรกันอีกไหมนะครับ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ทุกอย่างนะ ผมให้ดูก่อนในส่วนของ X Series นะครับ นี่นะ แล้วก็ตัว Z นะครับ อ่าตำแหน่งเดียวกันทุกอย่างนะครับ เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะครับ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนกันนะครับ เสลี่ยด้านข้างนะ ตรงนี้ครับ กริบมาก นะพี่ หัวน็อตนี่คมกริบ นี่ครับ คือรถไมล์แค่ หนึ่งหมื่น ท่านพี่ ไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะ ผมได้มานะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ใครดูรถไม่เป็นนะครับ มาเดี๋ยวผมสอนให้นะครับ สันเหลี่ยมด้านข้าง ถือว่าโอเค นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ หัวน็อตสวย ร่องการใช้งานมี นะครับ น้ำมันเครื่องนะ น้ำมันเครื่องถ้าเข้ามาเพชรยนต์นะ ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลย แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ ไม่จำเป็นต้องรอ สอง ปีนะครับ แล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับ การเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆ อยู่ในสภาพดี มาร์กจากโรงงานอยู่ครบนะครับ สมัยก่อนเขาจะเรียกในส่วนของ common rail นะครับ ตัวนี้มีโทโบให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ โทโบลูกเล็กนะครับ นี่นะ เขียนคำว่าโทโบเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว X Series เหมือนกันนะครับ มีเหมือนกัน นะครับ เขียนคำว่าโทโบเหมือนกัน นะครับ มีโทโบในตัวใครว่าเขา หนึ่งจุดเก้า เขาอืดนะครับ ไม่ได้อืดนะ ไม่ได้อืดนะ แล้วก็หัวน็อตสวยเหมือนกัน นะครับ นี่คือรถคัดเกรดครับ ทั้งสองคันนี้สวยทั้งสอง อ่ะนะครับความแตกต่างอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะเลยนะตำแหน่งเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับแค่เอาตัว Z มาแต่ง นะครับนะแค่เอาตัว Z มาแต่งราคาห่างกันอยู่ประมาณ สามสี่ หมื่น นะครับแต่ใครอยากซื้อไปจบเลยนะผมแนะนำ X Series นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับเก็บเงินนะ Profender ชุดใหญ่สักชุดหนึ่งนะครับนะครบเลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็ในส่วนของถ้าใครไม่ชอบในส่วนของแต่งเยอะเกินไปนะครับมันมันเลอะเทอะเกินไปนะก็ในส่วนของตัว Z ละกัน นะครับออปชั่นเหมือนกันทุกอย่างเนาะก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ